อีพ่อ ลูกปิดเทอมบอกว่าสิมาซอยงานว่าสิให้ไปรับอยู่สนามบินเป็นหยังคือบ่รับสาย
เอามาแล้วบ่ลูก พ่อลืมโทรศัพท์ไว้เรือนพู้น
สร้างมันเถาะมานี่ลูกสิซอย
เอา เอาไป เดี๋ยวพ่อไปเบิ่งคนงานทางพู้นก่อน
จ้า
เดี๋ยวพ่อมา
จ้า พี่ขวัญโทรมาพอดีเลย กูกำลังว่าสิโทรหา หรอ อีนี่กูกำลังสิโทรหาพอดีเลย มึงอยู่บ้านบ่
อยู่อยู่
เออ ดีกูสิไปเล่นน้ำพอดีกูเหงา
เคเคกำลังเหงาพอดีล่ะ
โอเค ซ้ำนี่แหละ ขวาน อีขวาน
ยัง
มันนี่กูเหงา
เออเออ
มันมาเล่นน้ำ โอ้เยี่ยกูแปลกเลยวะ อ้าว ไม่ได้พอกันโดนก็งามขึ้นเถอะวะ
ป้าที่นี่เว้าถือใจเอาไปพันหนึ่ง
อืมพันหนึ่งมันบอพร้อมเพย์เด้อ
เอาส่งเหล็กมาติละ
ได้
อันพอดีแม่กูอั่น ใส่กูไปเอาใบข้อตาไปให้พ่อกูอยู่ร้านพากูไปได้ปะ
เออเออไปก็ได้ป้าปะ
ปะปะปะ
ไปรถกูก็ได้พอดีกูเอารถมา
เออเออปะ เอ้าพ่อใบโควตาลืมทุกเที่ยเอาโลดบัดหลังอะห้อยคอไว้โลด
เอา จมดีแมงแท้อีนี่เอานี่ไปเสร็จน่ะเอาไปให้หัวหน้าเขตเพิ่น
โอ้ใส่อีกแล้วเออก็ได้
แต่ อ้อยพ่อมึงปีนี้ได้หลายส่ำพ่อกูบ่วะ เอ้า หยังวะ ค่าขนส่งของเขตอ้อยพ่อมึงคือถูกแท้บัดเขตพ่อกูคือแพงแท้
เอ้า เอ้ามันคือสิแพง คิดตามนี้ทุกเขตบ่แม่นติ
เอ้า แม่นบ่ เดี๋ยวกูต้องไปถามพ่อกูเบิ่งแล้วเทื่อมันมีอิหยังผิดพลาดเนาะ
เคเค เคเค เนี่ยค่ะหัวหน้า ใบเสร็จอ้อยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเราจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณสมานให้ค่ะ
ค่ะ
อีพ่อ ฮะ มึงอันนี้ให้ลูกแน่
มีหยังล่ะลูก
วางก่อนก่อนเลยสายยางเลยนะ
มีหยังล่ะ
พ่อเบิงบินอ้อยของพ่ออีขวัญ เขาคิดค่าโรงงาน เขตเขาเขาคิดแค่ตันละร้อยเก้าบาทบัดของเขตเฮามันคือคิดตันละร้อยยี่สิบลูกว่ามันต้องมีแนวบ่ชอบมาพากลแน่ๆเลยเข้าไปถามพ่ออีขวัญปะเพื่อความแน่ใจ
ปะ
อีขวัญ ขวัญอยู่บ้านบ่
อยู่อยู่เป็นหยัง
ของอยู่บ่
อยู่อยู่แล้วของน้ำอยู่
พอกูมีเรื่องสิคุยนำแหน่
ไปพ่อ
เออยังลูก
พ่ออีนกแก้วสิเว่าน้ำนี่
เออเออแป๊บนึงพอออกจากน้ำกัน
เออ
เป็นยังล่ะ ยังเหรอวะน่ะ
นี่พ่อนกแก้ว
เออนางก่อนนางก่อนนางบอกกันดีๆหาหน้าไหม
นี่จ้ะน้ำพ่อ
โอ้ขอบใจลูก มียังบอกไข่แล้วมาเนี่ยวะน่ะ
อันค่าขนส่งเขตเจ้าคือถูกแท้ บัดเขตข้อยคือแพงแท้
เอ้าก็เจ้าก็คิดราคานี่เด้อ
มันแม่นบ่ล่ะ
ก็เจ้าคิดราคานี่ทุกเขตเด้อหัวหน้า
มันแม่นบ่ล่ะ
เอ้าแม่นตัว
นกแก้วตรวจสอบให้พ่อแหน่เด้อลูก
ได้พ่อเดี๋ยวลูกโทรให้
คันซั้นข้อยพาลูกข้อยกลับบ้านก่อนเด้อ
เออไปเอาเลยดีๆหัวหน้า
ป่ะลูกนกแก้ว
สวัสดีค่ะ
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 คือหนูมีเรื่องจะสอบถามค่ะ
จะมาสอบถามเรื่องอะไรคะ
ทำไมค่าขนส่งจากลานไปโรงงานใหญ่เนี่ยทำไมถึงคิดแพงจังคะ
เท่าไหร่ล่ะคะ
ของเขตสองคิดตันละร้อยยี่สิบค่ะ
ปกติทุกเขตก็ร้อยเก้าบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วมีใบเสร็จมาดูไหมคะว่ามันยังไง
อ๋อมีค่ะนี่ค่ะ
หืมเหมือนของปลอมเลยอะ
ไหนอะ
เธอตรวจสอบดูสิ
อืมอันนี้มันใบเสร็จปลอมนะคะ เพราะว่าในไฟล์เนี่ยก็ยังเป็นร้อยเก้าบาททุกเขตนะคะ
แสดงว่าของเขตสองมันต้องมีอะไรแน่นอนเลยค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไปตรวจสอบให้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไป
เออ เธอเธอลองโทรถามหัวหน้าเขตสองหน่อยสิที่เมื่อวานน้องคนนั้นเข้ามาปรึกษาเราอะ
อ๋อโอเคได้ได้เดี๋ยวฉันลองโทร ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่คุณยุพินหรือเปล่าคะ คือพอดีว่าดิฉันจะเชิญคุณมาสอบถามเรื่องการส่งขนอ้อขนส่งอ้อยนะคะ วันนี้ได้ไหมคะ สะดวกไหมคะอ๋ออย่าลืมนำเอาใบเสร็จมาด้วยนะคะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ คือ
สวัสดีค่ะ
คือฉันชื่อยุพินนะคะ ฉันมาตามที่เจ้าหน้าที่นัดฉันนะคะ
อ๋อค่ะ คือว่ามีคนมาร้องเรียนเขาเราอะค่ะว่าคุณคิดค่าขนส่งอ้อยเกินราคาที่เรากำหนดไว้ค่ะ
ค่ะ จริงเหรอคะฉันก็คิดเท่ากันทุกเขตนะคะ
จริงเหรอคะไหนขอดูใบเสร็จหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
แต่ว่ามีคนมาร้องเรียนกับเราจริงๆนะคะ แล้วนี่ก็คือหลักฐานพร้อมลายเซ็นของคุณค่ะ
ไม่ใช่เขาจะแกล้งฉันเหรอคะ นี่ก็น่าจะเป็นลายเซ็นปลอมหรือเปล่าคะ
ถ้าคุณยังไม่ยอมรับงั้นเราจะส่งคนไปตรวจสอบนะคะ
อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
งั้นแสดงว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมคะว่าคุณคิดค่าขนส่งอ้อยเกินราคาจริง
เออคือว่าคือคือช่วงนี้ฉันต้องการใช้เงินจริงๆนะคะ
ๆงั้นทางเราคงต้องปลดคุณออกจากการเป็นหัวหน้าเขตสองนะคะ
ฉันขอโทษนะคะ แต่ว่าฉันขอโอกาสอีกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ กฎก็ต้องเป็นกฎ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
ไป
มันแบบมัน
เอาไปนั่งกินมึงตายนะ